ซีแนม
ครับ
น้องซีแนมเนี่ยตอนเข้าวงการใหม่ๆนะ ยังจำกันได้เปล่าไม่รู้คือเขาจะอ้วนมากตอนนั้นตัวเบิ่มเลย
อวบๆเจ้าเนื้อ
ใช่ เออแต่ตอนนี้ผอมแล้ว
ครับ
นี่สายตาเราเราก็ว่าผอมลงมากๆแล้วนะแต่น้องบอกน้องยังไม่ happy หรอกเพราะว่าใครต่อใครก็ยังคอยบอกว่าอ้วนอยู่นั่นน่ะ
ออกปากว่าเครียดไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องสาวที่ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอย่างสาวซีแนมสุนทรที่ก่อนหน้านี้เคยมีน้ำหนักสูงถึง แปดสิบเจ็ด กิโลกรัมตั้งแต่เข้าวงการ แต่ปัจจุบันเจ้าตัวฮึดสู้ลดอาหารและออกกำลังกายจนน้ำหนักลดไปกว่า สี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งแม้ตอนนี้เธอจะมีรูปร่างผอมสวยขนาดไหนก็ยังจิตตกถึงขั้นร้องไห้บ่อยครั้งเพราะถูกวิจารณ์ว่าอ้วนแถมยังถูกเปรียบเทียบกับดาราคนอื่นๆเวลาออกจอโทรทัศน์ด้วยล่ะค่ะ
ทุกวันนี้เอาไปถูกเปรียบเทียบกับคนผอมแล้วไปเล่นละครกับดาราเนาะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราโครงสร้างใหญ่อะหรือบางทีแบบหนูถ่ายละครสามสี่เรื่องติดกันมันก็แบบเฮ้ยชีวิตเราต้องกินน่ะมันก็ต้องกินบ้างมันปกติไปกองละครเราก็กินขึ้นมานิดหน่อยสามสี่โลเป็นธรรมดาแต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบโอ้โหกลับไปเป็นเหมือนเดิมคนก็จะแบบว่าไม่เห็นจะผอมเลยขายายนู่นนั่นเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยต้องทำขนาดไหนอะเราถึง ถึงจะอยู่วงการได้คือเอาจริงๆแบบผอมเท่าไหร่ก็ไม่พอ บางทีหนูเคยคิดนะแบบไม่ค่อยมีไง งั้นไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรแล้วถ้าเราไม่สวยไม่พอถ้าเราแขนขาใหญ่เราก็ไม่เป็นไรออกออกออกจากวงการเลยก็ได้ถ้า ถ้าผู้ใหญ่จะไม่ให้โอกาสหรือ character มันไม่ได้ก็ ต้องยอมแล้วอะ คือเพราะมันก็จะให้หนูแบบ
โดยงานนี้สาวซีแนมยังเผยถึงความฝันที่เจ้าตัวอยากทำแบบสุดๆ คือการหวนกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง หลังห่างไมค์ไปนานเกือบ สิบ ปี ซึ่งถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากให้โอกาสก็พร้อมพิสูจน์ฝีมืออย่างเต็มที่ เพราะถือเป็นสิ่งแรกที่แจ้งเกิดเธอจนเป็นที่รู้จักค่ะ